สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราเอาเจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid นะฮะ ตัวมิดนะฮะ ปี 2020 มานำเสนอนะฮะ ตัวนี้นะครับได้เป็นตัว Hybrid ด้วยนะฮะ โอ้โห สวยโฉบเฉี่ยวนะฮะ ประหยัดสุดๆเลยนะ ได้เครื่อง1,800ด้วยเร็วแรงประหยัดนะฮะ ได้ปีใหม่นะฮะ ดูนะฮะ สภาพบอดี้เดิมๆนะฮะ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ ทุกอย่างนะล้อเดิมโรงงานนะครับทุกคนเรามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะรถคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะฮะวิ่งอยู่ที่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะดิสเบรกหน้าหลัง 4 ล้อเลยนะครับถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะฮะ มา สวยโฉบเฉี่ยวนะครับไฟท้ายนะครับโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ เรน LED แบบรุ่น Hybrid โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนนะฮะคันนี้รองรับน้ำมันนะฮะ E20 นะครับ ระบบเครื่องยนต์เขานะฮะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง 1.8 ลิตร พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 122 แรงม้านะครับทุกคน มาดูภายในกันนะฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับโอ้โหปรับไฟฟ้านะฮะ ดูนะฮะล้อขอบ 17 นะครับทุกคน สวยๆเลยนะฮะเบาะคนนั่งก็ปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังนะฮะสวยงามสภาพดูแบบสวยๆเลยจอทัชสกรีนนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับ full option ไปเลยนะฮะ โอ้โหพวงมาลัย multifunction นะครับ ทุกคน สวยใหม่สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ภายในสะอาดสะอ้านนะฮะประหยัดนะครับใครที่ตามหานะฮะไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงนะฮะ ซื้ออันนี้คุ้มกว่านะฮะนี่เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะพี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับโอ้โห หาที่ไหนได้ครับทุกคนนะฮะเครื่องแบบนี้นะฮะประหยัดน้ำมันขนาดนี้นะฮะมาเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะ Toyota Corolla Altis นะฮะ 1.8 Hybrid นะฮะปี 20 เอาไป 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาทนะครับทุกคนตัวนี้นะฮะใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,100 นะฮะโอ้โห เล้าใจสุดๆนะฮะใครสนใจนะฮะทักมาได้เลยนะฮะตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ